ตัวเนี้ยก็ต้องมีการเปลี่ยนแปลงแบตเตอรี่นะครับ ที่รีสอร์ทที่นี่มีร่วมประมาณ 20 ลำนะครับ
ตัวนี้คันเร่งหลุดออกมานะครับ ไม่แน่ใจเดี๋ยวดูสามารถซ่อมกลับมาได้ไหมนะครับ
โอ้ 1,600ไปแล้วนะครับตัวนี้ไป 1,750 สวัสดีครับ เช้าวันนี้เรามีภารกิจพิเศษนะครับ ก็เป็นภารกิจไป onsite ลูกค้าองค์กรนะครับ ก็เดี๋ยวเป็นที่ไหนยังไงเดี๋ยวไปดูกัน เราต้องเตรียมของอะไหล่รวมถึงอุปกรณ์ในการซ่อมนะครับ เพื่อเดินทางไปซ่อมที่ปลายทางนะความพร้อมก็ต้องให้เต็มที่ที่สุดครับ เนี่ยถึงปลายทางแล้วนะครับก็มีเจ้าที่มารอรับนะครับ แล้วก็จะพาเราไปจุดที่เราต้องไปบริการนะครับ ตอนนี้ถึงในอาคารเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็มาสำรวจนะครับ มาดูนะครับรถแต่ละลำที่มีการ report มาว่าต้องการให้เรามาซ่อมแซมหรือเปลี่ยนอะไหล่นะครับ ดูแลให้นะครับ ระหว่างในทีมก็จะมีการคุยครับ จะเป็นการ assign แบ่งงานกันนะครับ ก็จะมีหัวหน้าทีมนะครับในการดูแลนะครับ สกูตเตอร์ที่รีสอร์ทที่นี่มีร่วมประมาณ 20 ลำนะครับ ที่เราดูแลนะครับ อ๋อยังไม่ได้บอกเลยที่นี่ครับ คือ The Gem Mining Pool Villa พัทยานะครับ เป็นลูกค้า รีสอร์ท ของเรานะครับ ที่ซื้อสกูตเตอร์กับเราไปไว้ให้แขกผู้เข้าพักนะครับ อันนี้ก็อยู่ช่วงของการที่จะดูแลนะครับ บริการนะจะมีการเปลี่ยนในส่วนของแบตเตอรี่เองก็ตามนะครับ ในส่วนของ part อะไหล่บางตัวที่หลวมเองก็ตามนะครับ ตัวนี้ก็ต้องมีการเปลี่ยนแปลงแบตเตอรี่นะครับ ที่รีสอร์ทใช้สกูตเตอร์ SEALUP PYTRON Q8 36 โวลต์นะครับ เป็นตัวพื้นฐานนะที่มันพร้อมเบาะที่นั่ง ถือว่าโดยรวมยังอยู่ในสภาพที่ดีนะครับ แล้วก็ยังใช้งานได้ปกติเลยนะครับ เดี๋ยวไปสัมภาษณ์กันแต่ละงานเป็นยังไงกันบ้าง อ่ะ ไปดูกัน
ตัวนี้คันเร่งหลุดออกมานะครับ ไม่แน่ใจเดี๋ยวดูสามารถซ่อมกลับมาได้ไหมนะครับ
โอ้ โอเคครับ เดี๋ยวลองดูก่อนนะครับ ว่าตัวคันเกี่ยวเร่งเนาะ ตรงนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ครับตัวนี้ครับ
ตัวนี้เนาะ โอเค เดี๋ยวทีมเราดูแลให้นะครับ เดี๋ยวเช็คก่อน นี้สรุปว่าเราเปลี่ยนใช่ไหมครับ
คันเร่ง
เกิดอะไรขึ้นเอ่ย
คันเร่งข้างในมันหักครับ เราก็เลยต้องเปลี่ยนตัวคันเร่งใหม่
อ๋อ
เพราะว่าสปริงมันหัก
สปริงหักนะครับ
แล้วก็เสื่อมโทรมตามสภาพครับ
โอเค นี่ตัวใหม่นะครับ เรียบร้อยแล้วนะครับ ทางทีมแจ้งว่ามีการต้องเปลี่ยนแบตเตอรี่นะครับ มีการถอดละเดี๋ยวครับ ก็เดี๋ยวจะ มีการนะครับสวิตช์ก็คือสลับนะครับ ก็เดี๋ยวเอาแบตก้อนใหม่ลงนะครับ เนี่ยครับตอนนี้แบตเตอรี่เปลี่ยนเรียบร้อยเนาะ
เรียบร้อยครับตอนนี้กำลังตั้งเบรกหลังอยู่
ตั้งเบรกหลังแล้วก็เป็นการเช็คความพร้อมรถทั้งคันเนาะ
ครับ ตอนนี้กำลังเช็คเรื่องของการชาร์จอยู่ครับ ตอนแรกมาชาร์จไม่เข้า
ดูสิ ชาร์จไม่เข้าตอนนี้ชาร์จเข้าแล้วเปิดติดไหมเอ่ย
ถือว่าเปิดติด
เปิดติด โอเค
น่าจะคันเร่งเสียตัว E02 เนี่ยนะครับแต่ว่าเรากดคันเร่งปุ๊บเนี่ยมันก็จะหายไปเนาะ เซนเซอร์ที่จะส่งค่า ratio ไปที่กล่องนะครับมันน่าจะเสีย
เกียร์3ปกติมันต้องไปขึ้นเลข4เลข5เนาะตอนนี้ก็ขึ้นแค่13 14 เองครับเดี๋ยวมาดูว่าจะจบกันยังไง
ใช่ครับ แค่นี้นะครับ
ตัวนี้นะครับเมื่อกี้เนาะที่เมื่อกี้เห็นกดแล้วไม่ค่อยพุ่งไม่ค่อยไปทีมงานแก้ไขแล้วเป็นไงบ้างครับ
เราเปลี่ยนแผงวงจรนะครับจากอะไหล่อีกคันหนึ่งนะครับที่คันเร่งก็เสียเราก็เลยทำการสลับอะไหล่ แล้วทีนี้ภายในวงจรเรียบร้อยแล้วครับตัวเซนเซอร์คันเร่งกลับมาใช้ได้แล้วนะครับ
เอาโอ้โหเดี๋ยวขอไปดูที่มอเตอร์หน่อยนะครับเป็นไงลองกดเลยครับ โอ้มองมอเตอร์วิ่งปูดเลยครับมาครับ
พอดีคันนี้มีอะไหล่จากคันอื่นนะครับเราก็เลยช่วยประหยัดงบให้ลูกค้าด้วยครับตัวไหนที่ใช้ได้เราจะนำกลับมาใช้ เราก็เช็คความสมบูรณ์ให้เรียบร้อยครับ
นะครับก็ save ไปได้ส่วนหนึ่งนะครับก็บาง part ที่ดูแลได้ก็กลับมาได้สมบูรณ์แบบนี้นะครับ โอเคครับอันนี้จบเรียบร้อยนะครับ service ที่ Gem Mining Pool Villa พัทยานะครับ อย่างตัวนี้ 1,380 นะครับไม่น้อยนะถือว่า ยังใช้งานได้ปกติครับมี maintenance บางอย่างบางตัวไม่ได้ทำอะไรมากครับ fitting ก็ใช้งานได้ปกติแล้วนะครับสมบูรณ์ตัวนี้ 1,600 ไปแล้วนะครับอย่างตัวนี้ 1,400 อันนี้ก็ 1,600 นะครับอันนี้พันนิดๆโอ้ตัวนี้ไป 1,750 แต่ส่วนใหญ่แล้วครับรถอายุมันร่วม2ปีแล้วครับยังใช้งานได้สมบูรณ์แบบเลยนะครับเปลี่ยน part ตามอายุมาใช้งานทั่วไปนะครับก็เป็นการบ่งบอกได้ว่าอย่าง SEALUP Q8 36 โวลต์นี่ครับก็เป็นรุ่นที่ค่อนข้างจะทนทานนะครับใช้กันหลายมือนะครับวิ่งกันในรีสอร์ทวิ่งกันเป็นพันๆโลแล้วยังใช้งานได้ปกติสมบูรณ์แบบเลยยังไงก็ขอบคุณครับ The Gem Mining นะครับพูลวิลล่าพัทยาไว้นะตรงนี้ด้วยนะครับขอบคุณมากครับ